สวยเป๊ะยืนหนึ่ง ชาวเน็ตรีวิวคิมเบอร์ลี่ หลังเจอตัวจริงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนาๆแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วค่ะ กลายร่างเป็นสาวเอวเอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยเป๊ะทุกมุมเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามารีวิว หลังเห็นคิมเบอร์ลี่ตัวจริงจริงๆค่ะ โดยชาวเน็ตนั้นนะคะ ก็เจอคิมเบอร์ลี่ก่อนที่จะมีโควิด-19 โดยเธอได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิมเบอร์ลี่คือสวยมาก ตัวจริงใส่ชุดกระโปรงยาวสีขาว เดินมาคือทุกคนยืนข้างๆดูตามและพูดคำเดียวกันว่าสวยมาก คิมเบอร์ลี่ตัวจริงสวยมาก หุ่นดีมาก ผิวดีมากเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ